สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอแชร์แป๊บ สวัสดีหูวันอังคารคิดถึงปากหวาน ขอแชร์แป๊บ เอ็มละ40แบบมีให้เห็นแต่80คงจะยาก สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ ไม่ได้ stream หลายวันนะครับ80ไม่มีหรอกบ้า80ก็รวยตายดิ <laughs> ถ้าเกิด M ละ80ก็ไม่ต้องทำมาหากินแล้ว นะ สรุปสัตว์เลี้ยงมาจริงครับ สัตว์เลี้ยงมาจริงนะ เขาน่าจะมาครับ 100% สัตว์เลี้ยงน่าจะมาจริงนะ แว่นก็หาย ต้องหาแว่นกรองแสงก็หายครับ ไม่ได้ stream หลายวันลืม คงต้องใส่แว่นลูกไปก่อนครับวันนี้นะ ใส่แว่นลูกไปก่อน สัตว์เลี้ยงน่าจะซื้อ DE มั่งแล้วก็สุ่มเอานะครับ ปกติเซิร์ฟอื่น มันก็ไม่ใกล้นะท่าน มันก็ประมาณนี้แหละ2 ปีประมาณปีกว่า2 ปีเขาก็เอาเข้าแล้ว เพราะมันต้องใช้ในดัน ใหม่ ดันใหม่มันจะโหดขึ้นสำหรับคนไม่ใช้โปรนะครับ ดันใหม่มันจะโหดขึ้น แว่นหายนะครับ วันนี้ขออนุญาตใส่แว่นลูกนะครับ คือ สัตว์เลี้ยงมันจะมาประมาณนี้แหละปีหนึ่งปีครึ่งนะครับเซิร์ฟ GG ก็ประมาณนี้แหละ M ผมก็อาจจะยังไม่ขายครับผมจะเก็บไว้เปิดไข่นะครับแล้วผมจะเก็บ M ไว้ดูลาดราวประมาณ5วัน นะ ผมอาจจะเก็บ M ไว้ประมาณ5วันนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ย M โคตรน่าซื้อเลยเดี๋ยวกูซื้อ M ละ30ด้วยเดี๋ยวมึงคอยดู ถ้าเกิดมันมาจริงอ่ะ กูวัดใจเลยวัดตาวัดใจเลย นะ กะไว้แล้วว่าแม่งต้องมา เปิดมังกรไป1,000 ใบครับ เบาๆ <laughs> 1,000 ใบ1,000 ใบ แค่นี้ก็หวานแล้วผมซื้อมา M ละ23อ่ะประมาณ 2,500 M M ละ30ประมาณ25ประมาณ 2,500 M แต่ M ละ30ก็ขายไป32หลาย M อยู่ครับแล้วก็มี M ละ27 28อยู่ในกระเป๋าอยู่ประมาณ 1,000 M ได้ นะครับ ไม่ขาดทุนแต่อาจจะขายได้กำไร2บาทอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงนั้นน่ะช่วงที่ M ละ32ที่มันนิ่งมายาวเนี่ย นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันอังคารไม่มาก็ไม่ได้ นะ วันอังคาร ก็คิดถึงทุกคนครับ จะเบี้ยวก็ไม่ได้ มันไม่ใช่เรา ตรงไปที่ข่ายเซนเลย วงลงวงล้อก็ไม่ได้มาหมุนเลยก็คิดถึงนะครับคิดถึงทุกคนนะครับไม่ได้เลิกนะไอ้เหี้ย กูรู้ไงกูรู้โชคชะตาไงว่าเอ็มมันต้องขึ้นไปอีก แต่ผมว่าวันเนี้ยนะมีสิทธิ์เลื่อน มีสิทธิ์เลื่อนเพราะว่าแพทใหญ่ วันนี้แพทใหญ่ปรับไข่เซนด้วยเพิ่มของไข่เซนอะไรด้วยมีสิทธิ์เซิร์ฟเลื่อนครับ มีสิทธิ์เลื่อน เพราะแพทใหญ่ก็เนี่ยแหละ นึกว่าจะไม่มาแล้วต้องมาดิเรารักต้นสี่ไงเลิกไม่ได้ วันนี้แม่งน่าจะมีสิทธิ์เลื่อนเซิร์ฟเพราะ patch ยังไม่อัพเลย เดี๋ยวเราดู